ซอสปรุงรส ความแซ่บ พริกไทย พริกป่นพี่น้อง ทาเลยพี่น้องบ้าน ทาให้ได้ทีเลยพี่น้อง เราจะเฮ็ดเนื้อ เนื้ออบพี่น้อง อบแบบนี้พี่น้อง อบเครื่องอบเครื่องนี่ บ่ได้อบดอกปิ้งพี่น้อง ปิ้งแบบเพิ่มพี่น้อง แต่ว่าเครื่องปรุงมันจะอยู่ในนี้พี่น้องพี่น้อง เกลือจังน้อยนะพี่น้อง เพื่อความเค็ม หอมๆเลยพี่น้องกระเทียมหอม เราก็สิปิดไว้นี่เลยพี่น้อง ปิดไว้ยังสิ ปิดไว้ยังสิ มาเซอร์นี่พี่น้อง มาเซอร์ไม่ปิ้งมานี่พี่น้อง มันจะได้รสชาติ อีกแบบหนึ่งพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง ปิ้งสูตรเนื้อพี่น้องคือสิบ่มีไผเฮ็ดดอกพี่น้อง เฉพาะไม้ปิ้งก็กินขาดแล้วพี่น้อง นี่ ปกปิดเนื้อไว้เราบ่อยากให้เนื้อมัน คล้ายๆเป็นเนื้อสเต็กนะพี่น้องบ่อยากให้มัน บ่อยากให้มันสุกเกินไปนะพี่น้อง อืม อืม มามามาพี่น้อง ปิดดีก่อน อืม ต้อง แกนให้มันสุกหน้าเดียวนะพี่น้องไป แบบเพิ่มๆนะพี่น้องนี่ นะครับ แล้วก็ ตอกมัดพี่น้อง ปิ้งเลยพี่น้องบ้าน ไปชมกันวิธีการปิ้งเลยพี่น้องบ้าน นี่พี่น้อง เนื้อปิ้ง สูตรขึ้นเอาพี่น้องเอ้ย นี่ น้อง เราจะเอาแต่ทางทางนี้เพิ่มๆเลยพี่น้อง บ้านในเวลาเราแกะเครื่องมาเราจะมาซอยบ้านเนี่ยมันจะมียังพวก อันยังเครื่องเขาเน้นๆเลยทุกเนินนี่ก็มีกระเทียมแล้วเขาเน้นกระเทียมนะพี่น้องเนาะ ถ้าดูต่ำเครื่องเซอร์ก็มี จะมีอันนั้น หัวสะไคร้ หัวสะไคร้นี่แหละพี่น้องหัวสะไคร้กับ ซอยอัน ซอยแบบมะกรูดลงไปยังน้อยแล้วปกทับคือแบบนี้แหละพี่น้องถ้าอยากเต็มสูตรครับพี่น้องแต่ว่าสูตรนี้เอาซ้ำนี้ก็พอปรุงรส ธรรมดาพอเกลือน้ำปลาชูรส นี่แหละพี่น้องซ้ำนี่แหละ ออกก็มา ปิ้งกันเลยพี่น้องบ้านนี่ ไปเบื้องต้นการปิ้งกันเลยพี่น้องสูตรนี้ เสียบๆเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันวิธีการปิ้งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมูปิ้งหมูปิ้งพี่น้อง หลังจากที่เราหมักเครื่องไว้ในอันนั้น ในร่องนี่พี่น้องมีกับพริกอันนั้นมีพริกกระเทียม พริกไทย น้ำปลาบ่แม่นซอสปรุงรส สูรสน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาบ่มีพี่เกลือพี่น้อง ก็เอามาห่อมาย่างโดยโดยใช้ไม้ปิ้งพี่น้อง ไม้ปิ้งเฮา ไม้ปิ้งเฮา บ่ฮู้ว่ารสชาติมันจะออกมาแบบใดพี่น้องถ้าเบิ่งกันพี่น้อง เฮาสิเอาแบบ เพิ่มๆพี่น้องทางในมันสิแบบ ซ้ำๆด้วยเครื่องพวกกระเทียมพี่น้องพริกไทยพี่น้อง เราจะนีบไว้เราก็เราแผ่ออกมาแผ่ออกมาใส่เครื่องเรามานีบใส่ไม้ปิ้งไว้พี่น้องไม้ปิ้งเรา ไม้ปิ้งเราก็กินข้าได้แท้นะพี่น้องโอ้ มีแต่ซองกาแฟพี่น้อง พี่น้อง สุดยอดเลยเนี่ยพี่น้องเครื่องมันอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง มีกระเทียมพริกไทยพี่น้องมีพริก พริกป่น ปกพริกป่นไว้พี่น้อง มาลองเบิ่งสูตรนี่มันสิเป็นจังไดไฟอ่อนๆพี่น้อง ไฟอ่อนๆผิงไฟไปนำบรรยากาศหนาวๆพี่น้องคลิปนี้ ปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมูยัดไส้พี่น้อง ยัดสมุนไพรพี่น้องกระเทียมพี่น้อง ถ้ายังแซ่บก็ใบมะกรูดซอยตำ ตำหมูสังไคเข้าไปพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้กินนะพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง มาปิ้งให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง มาปิ้งหมูให้พี่น้องเบิ่ง อืม นั่นแหละ สีออกแบบ เฮิมๆแน่นะพี่น้อง ก็สิบ่ทางในก็สิบ่สุกเท่าเด้อดอกเพราะว่าเฮานีบเฮานีบเครื่องในไว้นะพี่น้อง เวลาเฮาออกมาซอยบัด ซอยจังซี่นะแผ่ออกมันบ่แผ่ออกเฮามาซอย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  มันก็ซ้ำนะพี่น้อง ซ้ำไปเลยน้องนี่เครื่องในมัน ถ้าอยากให้มันอันนี้ก็เฮาก็เฮ็ดจังซี่พี่น้อง ไม่ปิ้งก็กินขาดเลยพี่น้องมึงไม่ปิ้ง ปิ้งสุดยอดเลยพี่น้อง ลมลมลมพี่น้องลมลมลมโอ้โฆษณาเบอร์ดีพี่น้องกาแฟพี่น้องโอ้ คลิปนี้ก็อยู่ในเตาไฟฮ้อนอยู่อยู่นาพี่น้องมาปิ้งชิ้น ปิ้งชิ้นหมู ปิ้งหมูปิ้งหมูพี่น้อง ปิ้งหมูสูตรปิ้งหมูพี่น้อง ไม่ปิ้งนะ กำลังพี่น้องกำลัง กำลังกำลังพี่น้อง หอมๆเลยพี่น้อง ไฟเฮา แซ่บๆพี่น้องเลย